แม่งไงกู
ไม่ค่อยเลยเหี้ย ให้ต่อแต่งเลย เออไอ้เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห ปัด
แรงใจ
แล้วตัดหายบักวับ
โอ้โห
เฮ้ย
เล่นหน้าร้อนเลยเหี้ย
มา ฮึบ
วับนี่แต่เดินวับมาใช่ไหมนะ
เอ้าเล่นจริงๆเหรอ
เอ้ากระดานนี้มันกว้างไงมันเล่นคริปโตได้
จัดไปโอ้ยมันเล่นมาคิลลี่ชื่อไอ้แบงค์ด้วยแบงค์
แบงค์77233
เดี๋ยวมึงโดนบาบาโบย
บอกว่าบุยเลย
พี่ผมหน่วงว่ะ
ไม่ของพี่ขึ้นนะมันขึ้นว่าการเกิดการดีเลย์
ของผมมันหน่วงว่ะมันเป็นรูปแบบไม้อ่ะเป็นไม้แบบ
ที่ทางความมันขึ้นนะ ไม่ความเร็ว
รถอ่ะ
ราชา
โหด่านนี้เขียวอลามเลยว่ะมีผลไม้ด้วยเฮ้ยพี่เก็บกินได้ป่ะนี่
ที่
หมักลิบแมวตัวนี้
ประกวดไกลกันห่างเลย
มันโดนดูด ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
กำลังไป แล้วด้วยพี่ มาช้าจังเลย
โอ้ตายว่ะ อะไรเนี่ยเอาเพื่อนหายไปไหนอะหลัง แมงไงกู ตรงนี้
ไม่ไปแตกอะ
วาคิลี่ตีมัน สวยพี่สวยพี่แหมเก่งจริงๆแล้วเราเนี่ย
โอ้
อาจใคร ปืนอะไรดีวะ ปืนเด็กๆก่อนแล้วกัน ไปยังไหนอะมู เฮ้ย ตัวยังอะ ไททัน
เฮ้ย ไททันฟอร์
เสียงอย่างวะ
สัญญาณพี่ มันอยู่ไกลกันเกิน
มันรีบไปอะพี่
Standing by for care package. I'm under fire.
ห่างสองห่างเลย ที่ไปกันแท้ใจเย็นรอก่อน
มันโดนดูดมันโดนดูด หัวสั่นเลยกูเฮ้ยก่อนมันแตกแล้ว ตายแล้วหนึ่ง
โอ้พี่โดนลุม เฮ้ยมันโคตรแรง โอ้ยโคตรโกง
ไปถึงผมใช่ไหม
ไม่ใช่ปืน
เอาหาขวด พี่ต้องเห็นไหมพี่ผมแบบเจิด
อะไร
เอ้ย <laughs> ผม
เกิดแต่ว่า
อันตีมันอ่ะมันจะเหวี่ยงไอ้อะไรวะขึ้นดาบใช่ไหม
ดูเบียด ขึ้นดาเออ
แล้วมันคือประเด็นคือมันเหวี่ยงแบบไปข้างหน้าไม่มีจุดหมายได้อ่ะ
ไปก็เบียดไปเรื่อยๆแล้วจนกว่าเราจะกดหยุดนั่นแหละ
เออมัน ไปเรื่อยๆอ่ะแมงเนี่ย
แล้วไม่ก็กดตำมันก็ไปตำสักอย่าง
เป็นอะไรที่ Amazing มากเลยอ่ะ อีหลีเด้
ไม่สิ
Our target is here.
เฮ้ยมันเล่นปืนเหมือนผมมันขี้ก๊อป
เอ้า
Thermite out.
เฮ้ยโดนมันโดนเผามันโดนเผา
Recharging.
เออแม่งก็โดน skill นี้ที่กดใช้ skill ไม่ได้
Delivering thermite.
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
The enemy stands before us.
แตกหนึ่ง
Not so fast. Time to bind you. Give my shields a recharge. Shattered an enemy's shield. Cut down and
มา
เฮ้ย
recharging shields.
นะพี่ เฮ้ยมันเจาะเกาะ
ระวัง
มันเจาะเกาะ เหี้ยมันเจาะเกาะเอาช้าเหรอ พี่พี่
พี่
พี่
เอาพี่มันรุนแรงพี่ ด่านเดิมเพิ่มเติม ความหล่อเหลา นี่คริปโตพ่อหนุ่มเกาหลี
หนุ่มเกาหลี ชึบ
ฮึบ
เสียบ
มาแล้ว ไลท์ไลน์
หลายๆสายพยาบาล
สายพยาบาล มา
ตาขาวมาเลย
ขาดาบ
เออกูที
<laughs> สู้
ยิงมัน
นี่ ฆาตกร
สายวับ
สายวับ ตัวตึง <laughs> จะไปญาตินั่นวะ
ไม่ได้วะมันต้องตังค์ดีกว่านี้ถึงจะซื้อได้
มาพร้อมแล้วพี่ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนี้มัน
ผมใช่ไหม
ไป
ไปทางไหนดีวะ ตามไปไล่ไป
เอาไปใส่แล้วล่ะไล่กู มันวิ่งไปทางนู้นแล้วอ่ะ
พี่อาจจะโดนเก็บไปนะเพราะว่าพี่เป็นตัวป่วน
ผมจะไม่ให้ใครเก็บพี่แน่ๆนอนพี่ เพื่อจะขึ้นมาได้ ปิ๊บไปเก็บชิว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจอหนึ่งตรงนี้เจอหนึ่ง
เออกูแตกเลยเอ้ย
พี่แม่นเหรอ
แม่นจริงว่ะแม่นแม่นมันแม่น
แม่น
เฮ้ย ปืน พี่มาเก็บปืนมา
ปะทูยิงตั้งไกลยิงไม่โดนใครเลยสมควรได้เหรอกู ปืนยังนี่
ว่าไงนะ
ปืนยังนี่ ไหน ปืนยังวะ
แตกกันดึงเออ
ผู้ใดแตกเจ้าเตะ
มัน เออไอ้เอ้ย
เฮ้ยโอ้โห ปัด
แรงไหม
แรงพี่ ปัดบับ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  พี่ วงบีบ วงบีบ มันอยู่ไหนอะ
ไงมันอะ
Arcstar out.
กำลังเยอะ
Enemy down. Using a Phoenix kit.
พี่ อย่าเพิ่งเป็นไรนะพี่ผมเพิ่มชิวก่อนแป๊บนึง
ลงก่อนชิบหายละ
มาละ มันอยู่ไหนวะ
อยู่หลังพี่นะ โดนไป เลอะ
มันโดนดูดไหม
เออไม่โดน
เอ้าพี่ โอ้
เดี๋ยวพี่พี่โดนเลยเออ ไม่ค่อยเลยให้ต้องแต่งเลย ต้องแต่ง
ไอ้ปืนนี้ถ้าอัพสุดคือดีอ่ะพี่
เอ้าได้พอดีอ่ะ เป็นไร เออเป็นบูรู
ว่าดีอ่ะ
มันแบบเป็น มันเจาะเกาะพี่เจาะเกาะเจาะเกาะ
ดีชิบหาย
เจาะเกาะเจาะเกาะ เจาะเกาะ เจาะเกาะเจาะเกาะไม่ทัน
ไปแล้ว What the fuck?
The funky man
What the fucking man?
บาบาบุย เดี๋ยวเพิ่งได้อย่าเพิ่งได้ใจเย็นเพื่อนนั่นก็ไปอย่างเดียวหามเอ้ย ติดแล้วเนี่ยกู
เออโดน
Recharging shields.
มันมีสี่ตัววะเดี๋ยวมันมีสี่ตัว เพื่อนไปกันเลยเพื่อนนะ
อุ้ยพี่เจ็บเจ็บเจ็บเยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะ เจ็บเยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะ
เอาลวกหนึ่งโคตรแกรง กินมาดิ ดูอยู่ไหน โอ้โหโคตรแรง อะไร
พี่มันแรงมากพี่โอ้โหแบบยิงแบบโอ้พี่ต้องเห็นฉากที่ผมยิงเมื่อกี้ มันต้องเล่นตามเราชัวร์พี่ ไอเดียพวกเนี้ยต้องเล่นตามเราเชื่อผมไหม
นอน จะชิบหายไว้วัดเลย
จริงมันต้องเล่นตามเราจริงๆ
เพิ่งเข้าไปนะพี่จะ ตี นอนจับไหนเลย นี่จะเสียง
โอ้เยอะจัดเลย
ไหนอะ
โดนไป ใจเย็น พี่ครับ
โอ้โหเกือบตายเอาล่วงพอดี
Cutting the phase tear.
ใครเปิดวงบีบนู่น โอ้ thank you เพื่อน
I'm under fire.
แล้วพี่ชุบละตามผมช่วย
สวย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  มันยิงผมไม่โดน อุ้ยเอ้า ยิงอยู่ใส่เอ้า
มันไม่เห็นพี่
มันยิงอยู่ใส่
มันอยู่หน้าดูหน้าพี่มันไม่เห็นพี่
เอ้า
แบบ
<laughs>
รัว
ยิงแรงอะไม่ติดใจ
ติดใจ
<laughs> ยิงแรงหน่อยไม่ติดใจ
ภาษาเชี่ย ติดใจ800อ้าวมันก็รีบตลกไหมใจเย็น
ฝ่าวเทเป็นตัวพยาบาลฝ่าวเล่นไปเท่วะ
Enemy at that location. Taking fire.
โอ้แม่นจังเลยอ่ะ
โยนครบเยอะ เออโอ้โห
เฮ้ย
Bound by my hand.
เออเออเจ็บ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  เออวิ่งมากี่ตัวเนี่ย
สวย
พี่มัน เออสวยงาม จำสองตัวจำ โอ้โหเจ็บปืนแรง โอ้
หล่อ
หัวไอ้หัวสกิน
เท่
ตัดเป็นโคตรเกรียนของผม
เอ้ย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 เกือบละเกือบละ
In your enemies.
ชิง
นี่
วง
วง
เฮ้ย
เฮ้ย
ชาล็อก
ออร์แกนิกเหรอเฮ้ยออกเทน
ออติมัส ออติมัสไทย ออติมัสไทย
ออก ออปติมัส เราคือออปโตบอท
โอ้ยเป็น 993
นามของข้าคือออปติมัสไพรม์เอ้ย
จะรู้อยู่เตียวไทย
พี่พายเข่ากองไปกิน
ใช่
โอ้
เออ Let's go ถาม
Let's go
เอาติดกำแพง
หมดรอเลย โอ๊ยผมโดนยิง
ไงวะ
Shields are depleted. Recharging.
ว้าว
กำลังไป
These ties bind. Frag out.
โดน
เก็บเลย
Enemy shield cracked. Fire.
โดนละโดนหัวละ ล้มหนึ่งโอ้ย
อือฮึ
สวยสวย
หอย
โอ้
Recharging shields.
เหลือไอ้โกตุงปงอยู่ไหนวะ
ใครคือโต๊ะ
ไอ้ <laughs> เออดิ
เอ้าตายครับ ใครคือโต๊ะปง ไอ้อ้วนๆน่ะเหรอ
เออไปเอาชิวก่อนไหม
อืม
ผมจะไปเอาชิวมา
คืออะไร
เอ้า
อะไรเกิดอะไรขึ้น ทำอะไร
กดชิปมากเกินไป
หลุดละเด้งดึงออกแล้ว <laughs> ที่มาเกินไปชิบหายแล้วกดชิปมาเกินไป
โอ้เวนเอ้ย
โอ้โคตรไก่
ขอมั่ง
อยู่ไกลเกิน
แม่เอ้ยเอาไปเบิร์ดเลยบ้าบักกันนี่ก็ได้
These bonds aren't easily broken.
มันไปไม่ถึงวะไม่ได้ถึงวะโอ้ยถึงด้วย
ตรงนี้นะเห็ นสองตัว
ต้องบุกว่ะ
พี่ขอเก็บ
พี่เดี๋ยวผมบอกบุกแบบโง่ๆเลยแล้วกัน
บอก <laughs> บอกบุก
บอกบุก
เดี๋ยวเราพี่เราลงไป มันมีตัวแบกแค่ตัวเดียวไงไม่ใช่หรอก
มันโดนละมันโดนละมันโดนละ
กำลังไป เออใครยิงหลังพี่
โอ้ย
Taking fire.
ก่อแตกแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวมันยิงนะเคลียร์มัน
Reloading. Recharging shield.
สวย โอ้โอ้แมวเอ้ยตรงนี้เอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะ
ยิง
โอ้โหนี่แตกแล้ว
ยิงมันดิเพื่อนโอเคน
Eliminate the enemy.
ยิง เอามึงงงักแมงอย่างอยู่นี่ เออก็แค่นั้นก็แค่นั้น
เออ เท่ อะไรแล้วบกมือบกอะไร
พี่เดี๋ยวผมบอกบุก
เดี๋ยวผมบุก ผมจะบอกว่าผมบุกเออเดี๋ยว
ที่บอก
ผมบุก
โบกรถจะโบกรถ
เมื่อกี้อยู่เสียงก็ตัดหายเออบักวับ คือทีผม
โดนด่าอ่ะ
เอาพี่ตีเหรอ ถ่ายเออ
บักบวบ
พี่ตีผมเหรอพี่โอ้
เออ
ตกใจหมดเลยพี่ มันจอสั่นไหมพี่
Arc star out.
มันหนีผมหนีผม
Shield.
พี่ลองสแกนพี่ลองสแกน
This will bind them.
พี่ใช้ผิดลงไป
เฮ้ย
เต็มหน้าสิเชติ
พี่
Tearing away.
พอเมมเอ้ยไก่ครับ พี่มาอยู่ใกล้มากเลยพี่
อยู่ไหน
ผมใช้ลูดไป ล่าง บุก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 เออเอาไอ้ไทย
ไม่เหล็กไม่ยิงโดดเลยเฮีย
พวกพี่
ลมต่อยไหม